สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาที่สะพานปลาหาดวอนนะครับผมนะฮะสำหรับท่านที่จะมาตกปลาแถวนี้นะครับมีที่จอดรถสะดวกสบายมากนะครับผม
ใช่หาดวอน
หาดวอนนะครับมีที่จอดรถประมาณสองร้อยคันนะครับแนะนำให้มาวันปกตินะครับวันเสาร์อาทิตย์น่าจะแน่นนะครับผมสำหรับสะพานนะครับความยาวก็ประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้นะครับความกว้างของสะพานก็ประมาณห้าเมตรนะครับผม นะครับไปสุดรถมอเตอร์ไซค์เข้าได้เลยครับสำหรับท่านที่ที่จะมาตกปลานะครับเดี๋ยวมาดูสูตรตกปลาแถวนี้ครับกับพี่ฮะผู้เชี่ยวชาญพี่ชื่ออะไรนะครับ
อนันต์ครับ
พี่อนันต์นะครับพี่อนันต์ <laughs> น่าจะ <laughs> พี่อนันต์น่าจะเป็นเทพแถวนี้นะครับต้องเอ่อน่าจะเป็นผู้รู้แถวนี้ดีนะครับพอดีวันนี้ต้องขออนุญาตพี่เขาถ่ายแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่าเผื่อนะครับท่านไหนอยากมาเที่ยวอยากมาตกปลาอยากมาพักผ่อนนะครับผมอ่ามาดูกันนะครับพี่พี่อนันต์ตกปลาอะไรครับผม
ปลาเห็ดโคนครับ
เห็ดโคนโอ้โห
ครับผม
เห็ดโคนนะฮะ ใช้เบ็ดเบอร์อะไรพี่
เบอร์หก
เบอร์หกนะครับเบอร์หกสีทองดูนะฮะดูประมาณนี้ครับนี่นี่เป็นวิชาเอ <laughs> นะครับผม เบอร์หกนะครับ
เบอร์หก
ยุ่งเหยิงนะใช้กี่ตัวพี่
เบอร์หกเบอร์เจ็ดได้สองตัวฮะ
สองตัว
สองตัว
นะครับนะครับเป็นวิทยาทานกันไปนะครับผมสำหรับพี่อนันต์ก็อนุญาตให้ถ่ายได้นะครับผมสองตัวดูความยาวนะครับเดี๋ยวสายมันแน่นนะ มาดูเหยื่อกันก่อนนะครับผมนี่คือเฟืองทะเลนะครับ
เพียง
เฟียงเฟียงใช่
เพียงพอพอเพียง
เออเพียงพอเพียงนะ อันนี้ตก กี่ตัวบาทนี่พี่ประมาณ
ขีดละหนึ่งร้อย
ขีดละหนึ่งร้อยนะครับไอ้นี่ประมาณขีดหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณสัก เกือบร้อยตัวอยู่นะ อันนี้ต้องหมกทรายพี่
ใช่คุกคุกทรายหน่อย
แล้วปลาได้ยังพี่
ได้แล้วฮะได้แล้ว
เดี๋ยวมาดูนะครับปลาเห็ดโคนนะอันนี้ได้ปลาอะไรมั่ง
เห็ดโคนอย่างเดียว
โอ้ยยา ไซส์ก็ประมาณ เกือบขีดนะครับผม นะฮะ เห็ดโคนนะครับ โอ้แหล่งเห็ดโคนนะครับผมวันนี้นี่หมายเดียวเลยพี่ น่าจะได้ประมาณโลงละนะฮะ
สองสองไม้สองไม้
สองหมายสองหมายสองหมายก็อยู่แถวนี้แหละ นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเกี่ยวเหยื่อกันนะครับผม ใช้เยอะไหมพี่
โอ้ไม่เยอะฮะไม่เยอะ
เยอะนิดนึงนะฮะโอ้ วิทยาทานสำหรับนักตกปลาใหม่ๆมือใหม่ครับมือใหม่หรือมือเก่าอย่างผมนี่ก็ยังตกไม่เป็นเลยครับเสียบพวกนี้นะครับผม ความยาวนะครับดูนะฮะ ความยาวประมาณยี่สิบเซนได้นะครับ เนี่ยมาหา นะครับแล้วมีตะกั่วนะครับผม นี่นะครับเอาสูตรพี่เขาไปเลยนะครับพี่อนันต์นะครับอาจจะเจอแกบ่อยๆนะครับแต่นี้สำหรับท่านที่จะมานะครับมาปรึกษาวิชาได้นะครับแกบอกไม่ห่วง ไม่ห่วง <laughs> เอาละครับดูวิธีการฟาดครับพาบ โอ้โหสามสิบเมตรได้ครับไปตรงปลายตึกนู่นเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับดูไม้นี้แหละฮะ
ลุ้น
ลุ้นเลยนะฮะลุ้นดอกเดียวเลยนะครับผมคลิปจะถ่ายไม่นานนะครับจะถ่ายไม่นานดูดอกเดียวนะครับสำหรับนักตกปลาเห็ดโคนนะครับผมปลายเริ่มกระดิกแล้วครับกระดิกพอกระดิกปุ๊บ ยกคันนะครับเช็ค เช็คแล้วนะครับเช็คแล้วเช็คแล้ว ลากนิดนึง อันนี้หมายถึงล่อนะฮะปลาจะวิ่งตาม ปลาเห็ดโคนเป็นปลาอะไรที่กินไวนะครับสำหรับเฟืองทะเลพี่เฟืองทะเลหาซื้อที่ไหน
มีฮะมีมีมี
มีมีขายนะครับเฟืองทะเลท่านที่จะมาตกปลามาเจอแถวนี้น่าจะมีแม่ค้ามาขายใช่ไหมพี่
ไม่ฮะเราต้องไป ซื้อเองแต่แต่มีแหล่งอยู่
อ๋อมีแหล่งมีแหล่งนะครับมีแหล่งอยู่
มีเพจมีเพจขายอยู่ฮะ
ครับครับหรือว่าเตรียมมาเลยก็ได้นะครับถ้าไม่มั่นใจนะครับนะดีเช็คเหยื่อของพี่นะพี่ก็จะค่อยลากเข้ามาครับ ลากเข้ามา
กุ้งก็ได้เพียงก็ได้ ว้าว
เป็นไงบ้างพี่ฟาวใช่ไหมเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวมาต่อดูอีกไม้นึงนะฮะเอาไม้เด็ดๆเลยแต่มีผลงานร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ
ถ้าน้ำไหลจะกิน
มันแกบอกว่ามันจะกินเป็นช่วงนะครับช่วงน้ำไหลนะครับ มันจะกินนะครับมันจะกินดีนะโอ้โหวัดไปนู่นนะครับปึ้งนะครับ สามสิบเมตรนะครับผมความจริงต้องไปไกลๆก็ได้ใช่ไหมพี่
ได้ฮะแล้วแต่
ไอ้ปลาเห็ดโคนแถวนี้มันจะมีหมายของมันเหรอพี่หรือว่าอยู่ทั่วไป
มันก็อยู่ทั่วไปนะ
เอออยู่ที่จะเจอฝูงมันหรือเปล่านะฮะ
ใช่
นะครับเนี่ยหมายหมายของพี่อนันต์ตรงนี้เลยนะตรงตึกเลย <laughs> วันดีคืนดีอาจจะเจอตึก <laughs> ตึกตึก <laughs> ตึกสั่นนะครับนะฮะ มาดูปลายเบ็ดนะครับนี่คือไม้ที่สองนะครับไม้แรกฟาวไปโอ้โหเสียดายโอกาสมากนะครับผม ปลาเห็ดโคนเป็นปลาที่
โอ้มันจะกินสัตว์ดี
ตอดตับตับตุ๊บตับ นะครับ พี่ปลาเห็ดโคนนี่ไปทำอะไรกินบ้าง ทอด
ทอดแกง
แกง
แกงป่าปลาเห็ดโคน
แกงป่าแกงเลียงแกงโขงต้มโขง <laughs> ได้หมดทอด ชุบแป้งทอดก็ได้นะครับผม
ทอดกระเทียม
ทอดกระเทียมเป็นปลาที่เนื้ออร่อยมากนะครับ ตามวังกุ้งวังปลานะครับเขาชอบไปตกปลาเห็ดโคนมากนะครับบางที่บางไซส์เกือบครึ่งโลก็ยังมีนะครับผม
อะไรโกบอนพวกโกบอนพวกอะไรนะ
อืมอืมอืม มันไม่มีสิ่งอย่างไอตัวที่เราต้องการ
อืม
เคยเจอคันเบ็ดตกน้ำไหม
ยังเกือบเกือบ
ยังใช่ไหม เกือบเหรอกระชากพึดเลยเนี่ย
ไอ้ใบปอตัวเขาขนาดฝากระติกนี่แหละ
ก็เหรอ
สองเองอ่ะ เออเจอไซส์สี่ไซส์ห้าน่าจะมีลุ้นแหละ ให้เปิดลอกหวานๆ
ใคร
ตกปลาใหญ่นี่ไม่ได้เลย
อืม
ตกปลาใหญ่นี่ต้องให้มันหวานๆไว้
ความกว้างของสะพานนะครับ นะครับ ถ้าถ้าเทียบเรือนะครับประมงบางแสนล่างนะครับผม ประมาณห้าเมตรครับมอเตอร์ไซค์ไปได้ครับ มอเตอร์ไซค์ไปได้นะ เรือชาวประมงก็เป็นร้อยๆลำนะครับ ทุกวันหยุดนะครับคนจะเต็มเยอะมากนะครับนี่คือวัน จันทร์นะครับผมที่จอดรถก็สะดวกสบายครับคือเทศบาลบางแสนล่างนะครับผมจอดได้ประมาณสองร้อยคันทีเดียวในมุมตรงศาลานะครับผม ความยาวของสะพานนี้ก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับเดินเข้าไปข้างในนู่นนะครับมีมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้เลยนะครับยกเว้นรถปิกอัพรถเก๋งนะครับผมนะฮะไปจอดตรงนู้นครับเป็นสวนสาธารณะนะครับ ครับจะมีชาวประมงหาปลาหากุ้งครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแถวนี้เขาใช้วิธีอะไรตกปลากันบ้างนะครับ เจ้าแรกก็เจอแหกันเลยนะครับผมเสียนแหนะครับ แหสามจิกเนาะ แหวัดแห แหยกขึ้นศอกสามจีบนะครับนี่คือแหไทยนะครับ มัดเขานะครับสำหรับ หาด นะครับป่าชายหาดนะครับ จอบปลาบอดนะครับไม่ใช่จอบปลาช่อนนะครับผม เอ๊ะมาก เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปให้สุดเลยนะครับผม พอมาถึงกลางสะพานเราจะเห็นภูเขา ตึกครับผม อันนี้ไม่ค่อยถนัดพื้นที่เลยไม่รู้ไม่รู้นะไม่รู้จักตึกอาคารแถวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกลางปลายสะพานนะครับ เริ่มมีคนตกปลากันแล้วนะครับผม เราไปดูกันครับว่าแถวนี้เขาใช้เหยื่ออะไรนะฮะ สำหรับท่านที่จะมาให้เข้า มาถนนสุวินไอ้สุขุมวิทสายเก่านะครับ นั่นคือ บางแสนล่างนะครับ สุขุมวิทซอยสิบหกนะครับตรงมาตรงมาแล้วจะมีป้ายบอกทางครับเข้ามาสุดซอยเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามป้ายบอกเลยนะครับผมไม่ไกลมากนะครับจากถนนสุขุมวิท จะมีพี่ๆเขาตกปลากันนะครับ
ตัวหนึ่งสลัดตัวหนึ่ง
สลักตัวหนึ่ง
แล้วก็เราตัวปีศาจ ปีศาจก็ไซส์ใหญ่สองตัวมั้ง สามตัว
ก็ไปดูเดี๋ยวค่อยแวะมาถามนะครับ อันนี้ก่อนถ่ายใครก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยขออนุญาตแล้วก็ถ่ายนะครับผม กฎหมายมันแรงนะกฎหมายมันแรง ผมจะพาเดินไปที่นู่นเลยนะครับผมอ่ะเดินจับอ่ะ ก็เดินมาลึกพอสมควรเหมือนกันนะครับ นู่นตกปลากันเป็นแถวเลยนะครับตรงกลางจะเป็นวงเวียนนะครับจอดรถมอเตอร์ไซค์ได้สะดวกสะดวกสบายครับ อากาศก็ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ครึมๆนะครับ